สวัสดีจ้า ช่องสวนธัญญารัตน์และปริชาจ้า มื้อนี้เราสิพาเฮ็ดขนมปังนมสด ใส่ในเครื่องปิ้งขนมปังเด้อจ้าพี่น้อง เอานมใส่ถาดจ้า ตามด้วยขนมปัง เทนมใส่อีก เฮ็ด เอ่อ กินเป็นอาหารเช้าให้เด็กน้อยก็ได้จ้าพี่น้องก่อนไปโรงเรียน เฮ็ดง่ายแล้วก็มีประโยชน์จ้า รอให้ขนมปังอันมันซึมเอานมกันเด้อจ้า นมซึมเข้าขนมปัง เปิดเครื่องปิ้งขนมปังแล้วก็เอาเนยวางไว้แต่ละหม่องเป็นจุดเป็นจุดจ้าพี่น้อง วางไว้ทุกช่องเลย เกลี่ยเนยให้ทั่วจ้า ให้เต็มช่อง นำขนมปังใส่เลยจ้า เดี๋ยวเราเฮ็ดอีกแผ่นกันเด้อจ้า ครบสองแผ่นแล้วจ้าพี่น้อง เราก็เอาเนยทาทับข้างบนอีกจ้า สี่ช่อง เกลี่ยเกลี่ยจักหน่อยจ้าพี่น้อง ตอนนี้ทันได้เปิดเครื่องขนมปังเด้อจ้า พี่น้องบ่แม่นทันเปิดเครื่องขนมปัง ทันได้เปิดไฟเครื่องขนมปังจ้า เรียบร้อยจ้าพี่น้อง เปิดไฟได้เลยจ้า น่ากินบ่จ้า เที่ยวเปิดเบิ่งเรื่อยๆจ้าพี่น้อง ทันได้พอจ้า รออีกอีกแป๊บนึง เรียบร้อยจ้าพี่น้อง กินกับนมข้นหรือแยมเด้อจ้า แซ่บคักจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันมีนมสดอยู่ในขนมปังจ้า พี่น้องเฮ็ดให้เด็กน้อยกินตอนเช้าหรือผู้ใหญ่กินก็ได้จ้า เป็นอาหารเช้า ประโยชน์หลายจ้า เสียดายรัดบ่มีนมข้นจ้าพี่น้อง มีแต่แยม ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งนะจ้า เฮ็ดง่ายๆจ้า หน้าตาสิบ่งามเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าแซ่บเด้อจ้า เอานมข้นมาโรยจ้าพี่น้อง หรือสิเอาแยมมาก็ได้ กินกับแยมหรือกินกับนมข้น เฮ็ดให้เด็กน้อย หรือผู้ใหญ่กินก็มีประโยชน์จ้า ผู้ใดมักหวานก็ใส่นมหวานจ้าพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งจ้า อาหารเช้าแบบง่ายๆ คลิปนี้รัฐก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้จ้า พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้าพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และนำเลยเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า